ขอบคุณแม่น้องแชมป์นะที่มาส่งกำลังใจวันนี้นะคะ แม่น้องแชมป์เป็นยังไงบ้างได้รับเงินเดือนหรือยังแม่น้องแชมป์ เป็นยังไงเหรียญวิ่งดีไหมคะ ได้รับบ้างหรือยังเงินเดือนน่ะ ยายเล็กก็ยังไม่ได้รับเงินเดือนเลยเนาะ ยังไม่ถึง100สักทีอ่ะสองเดือนแล้วเนาะ รู้สึกว่า เดือนกุมภา หรืออะไรนี่แหละ แกงปลาบอนว่า โอ้โห ผู้ติดตาม ยายเยอะกว่าหนู อีกอ่ะ ของหนูเป็นพัน ของยายเป็นหมื่น <laughs> ของยายเป็นหมื่นเลยใช่ไหมลูก <laughs> ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหนูก็ไปดูช็อตให้ค่ะให้เพื่อนบ่อยๆนะไปคอมเมนต์อยู่ใต้ช็อตเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็ไปหาหนูเองอ่ะเด้อแม่น้องแชมป์ใจรักบอกให้หัวใจ แดงๆมานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่น้องแชมป์เด้อ ขอบคุณนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะสู้ๆนะคะ ก็ไม่ได้เยอะหรอกเนาะ ยายก็ไม่ได้เยอะนะ ไปเรื่อยๆ ทำคลิปอ่ะทำคลิปไม่ได้เยอะเลยนะแม่น้องแชมป์ได้นิดเดียวเองเนาะแม่น้องแชมป์บอกว่า bye bye ค่ะ bye bye ค่ะแม่น้องแชมป์ขอบคุณที่แวะมานะขอบคุณนะลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายกันนะขอบคุณนะ เดี๋ยวยายก็จะลงแล้วแหละ สาวอีสานมองมือนอนละเมอคอยใจเลื่อน ลอยคอยหา โอเลบอกว่ายาย ยายเล็ก ว่าถ้าหนูจะทำช่อง ดีไหมคะ ดีโอเลทำช่องเลยลูกทำเลยเนาะ ทำเลยถ้าหนูคิดว่ามีเวลานะทำช่องแต่ต้องขยันขยันทำช็อตนะ ทำคลิปแล้วก็ทำคลิปยาวด้วยแล้วก็ไลฟ์สดถึงจะผ่านเนาะ น้องก็ปั้น ให้หัวใจตุมตุมมานะคะแล้วก็รูปอีโมจิอันนี้รูปอีโมจิอันนี้คือ รูปอะไรนะ รูปก้อน อีโมจิใช่ไหมรูปก้อนใช่ไหมแต่ยายเรียกหัวใจ ตุมตุมมา <laughs> ยายเรียกหัวใจภูเขาอะภูเขาที่หัวใจฟูอะเนาะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวไปข้างในดีกว่าเนาะ แกงปลาบอลบอกว่าแกงปลาบอลบอกว่าอะไรนะ ตอนอนุบาลสามตอนอยู่อนุบาลสามหนูไม่เคยทำช่อง YouTube เลยค่ะอ๋อหนูไม่ได้ทำใช่ไหม หนูต้องทำไว้นะ ก็ทำไว้สิทำไว้เล่นๆเนาะส่งรูปส่งคลิปไปเล่นๆเนาะ ส่งไป ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งเล่นๆ โอ้ยท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าที่สดใสสวยงาม ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนนอน ผู้แคนใจเลื่อนลอยคอยหา ขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะ กดไลค์กด love ให้ยายด้วยนะมาแล้วกดไลค์กด love ด้วยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ โอเลว่า ผู้ติดตามเราต้อง ผู้ติดตามเราต้องครบเท่าไหร่ จะถึงจะ ได้เงินเดือน ได้เงินเดือนอ๋อ ไม่ได้อยู่กับผู้ติดตามนะลูกไม่ได้อยู่กับผู้ติดตามนะอยู่ที่ว่าเราทำช็อตแล้วเราก็ไลฟ์สดไลฟ์สดให้ผ่าน4,000 4,000 ชั่วโมงเนาะ4,000หลักกิโลอ่ะเขาเรียก4,000หลักกิโลอ่ะเนาะมันถึงจะผ่าน มันไม่ได้อยู่กับผู้ติดตามเนาะผู้ติดตาม ถ้าผู้ติดตามน้อย ผู้ติดตาม50ขึ้นไปเราจึงจะไลฟ์สดได้ไลฟ์สดเหมือนยายไลฟ์แบบเนี้ยแล้วก็ผ่าน4,000ชั่วโมงแล้วก็เราก็จะได้ผ่านเราก็จะได้ <coughs> รับตัว S รับตัว S ตัวอะไรมาแล้วก็เราก็ได้